ปิดปากสื่อไม่สำเร็จ แทนไทแพ้สนธิ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครอง เมื่อนายแทนไท ณรงค์กูลอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกเปิดโปงโดยสนธิลิ้มทองกุลว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยถูกตำรวจสน.พญาไทจับกุมดำเนินคดีฐานเป็นเจ้าของเว็บการพนันออนไลน์และถูกอายัดทรัพย์ถึงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทและแฉเบื้องหลังของนายแทนไทผ่านรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหลายครั้งโดยเฉพาะการถูกดำเนินคดีข้อหาเปิดเว็บพนันถูกจับกุมในคดีการพนันออนไลน์และฟอกเงินแต่ตอนหลังอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาแต่นายแทนไทกับพวกก็แพ้คดีแพ่งโดยในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลแพ่งมีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายคดีหมายเลขดำ ฟ ห้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหมายเลขแดงที่ ฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน คดีก็ยังคาอยู่ที่ศาลเนื่องจากเจ้าตัวพยายามอุทธรณ์เรียกทรัพย์สินคืนหลังจากหลุดคดีอาญาข้อหาเปิดเว็บพนันฟอกเงินแทนไทได้ตั้งบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งด้วยทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทแต่ภายใน สิบเอ็ด เดือนเพิ่มทุนเป็น เก้าร้อย ล้านบาทท่ามกลางข้อสงสัยว่าได้เงินเพิ่มทุนจำนวนมากดังกล่าวมาจากไหน นอกจากนี้นายแทนไทยังเป็นเจ้าของบริษัทต่างๆอีกประมาณ สิบ บริษัทเช่นบริษัทณรงค์กูลเวิลด์จำกัดดูแลการทำตลาดออนไลน์ค่ายหนังแทนไทฟิล์มในนามแทนไทฟิล์มโปรดักชั่นทำภาพยนตร์เรื่องโฟคิงอาชีวะยุค เก้าสิบ รวมถึงบริษัทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีและการขุดบิตคอยน์ชื่อบริษัท Mining Pro ซึ่งถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการขโมยไฟหลวงไปใช้ด้วยรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิได้แฉนายแทนไทอย่างต่อเนื่องหลายประเด็นและมีการเชื่อมต่อไปถึงเครือข่ายการพนันออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเรื่องราวได้ถูกเปิดเผยสังคมได้รับทราบถึงตัวตนบุคคลว่ามีใครบ้างที่อยู่เบื้องหลังการพนันออนไลน์รายใหญ่ในประเทศไทยถึงคราวจวนตัวนายแทนไทถึงต้องการปิดปากนายสนธิไม่ให้นายสนธิแฉผ่านสื่อไม่ต้องการให้นายสนธิลิ้มทองกุลพูดออกสื่ออีกต่อไป จึงแต่งตั้งนายนิติศักดิ์มีขวดทนายความนำหลักฐานยื่นฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลผู้ดำเนินรายการสนธิทอล์กต่อศาลแพ่งและศาลอาญารัชดาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์พร้อมเรียกค่าเสียหายจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทพร้อมขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนฉุกเฉินเพื่อคุ้มครองชั่วคราวให้นายสนธิหยุดกระทำการเผยแพร่ข้อความและข้อมูลที่หมิ่นประมาทนั้นและเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลแพ่งได้พิจารณาไต่สวนฉุกเฉินแล้วมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยมีคำสั่งว่าพิเคราะห์แล้วเห็นว่าทางไต่สวนของโจทก์เป็นที่น่าเชื่อถือว่าขณะนี้ข้อความและรูปภาพที่จำเลยกระทำโดยกล่าวอ้างว่าโจทก์เป็นเจ้าของเว็บไซต์เล่นพนันออนไลน์ฟอกเงินและบริษัท Mining Pro จำกัดซึ่งโจทก์เป็นผู้ถือหุ้นลักกระแสไฟฟ้ามาใช้อันเป็นการกระทำที่ถูกฟ้องร้องยังคงบันทึกอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลาและจำเลยมีพฤติกรรมที่จะกระทำซ้ำต่อไปอันทำให้โจทก์ได้รับความเดือดร้อนเสียหายต่อไปเนื่องจากการกระทำของจำเลยดังนั้นคำร้องของโจทก์มีเหตุผลเพียงพอและจำเลยที่จะคุ้มครองประโยชน์ของโจทก์ไว้ชั่วคราวก่อนพิพากษา จึงมีคำสั่งห้ามมิให้จำเลยเผยแพร่รายการโทรทัศน์ออนไลน์สนธิทอล์กพูดหรือแสดงข้อมูลใดๆให้บุคคลทั่วไปเข้าใจว่าโจทก์เป็นเจ้าของเว็บไซต์เล่นพนันออนไลน์ฟอกเงินและบริษัท Mining Pro จำกัดซึ่งโจทก์เป็นผู้ถือหุ้นลักกระแสไฟฟ้ามาใช้รวมทั้งให้จำเลยปิดกั้นมิให้บุคคลทั่วไปเข้าถึงคลิปรายการโทรทัศน์ข้อความและรูปภาพที่ละเมิดต่อโจทก์ทั้งหมดออกจากระบบคอมพิวเตอร์ทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆทุกช่องทางเป็นการชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ วงเล็บสอง อย่างไรก็ตามภายหลังศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้นายสนธิลิ้มทองกุลพูดแฉนายแทนไทยไปแล้วแต่แล้วในวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นายสนธิลิ้มทองกุลยังคงจัดรายการปกติยังพูดถึงนายแทนไทยเช่นเดิมนายนิติศักดิ์มีขวดทนายความของนายแทนไทยณรงค์กูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งกล่าวว่านายสนธิไม่เคารพการตัดสินของศาลออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ทำร้ายทำลายนายแทนไทยอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ศาลก็มีคำสั่งห้ามชั่วคราวไว้แล้วจึงเตรียมรวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นนี้เพื่อขอความคุ้มครองจากศาลอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลดังนั้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นายนิติศักดิ์มีขวดทนายความจึงยื่นเรื่องต่อศาลอีกครั้งให้ออกหมายเรียกนายสนธิมาไต่สวนฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนข้อหาละเมิดอำนาจศาลซึ่งน่าจะรุนแรงกว่าครั้งแรกด้วยซ้ำแหล่งข่าวกล่าวว่านายสนธิต้องตัดสินใจเดินทางไปศาลทันทีแบบฉุกละหุกแทบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเพราะความผิดพลาดครั้งนี้อาจจะเป็นการพ่ายแพ้ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของสื่อมวลชนแต่สิ่งที่นายสนธิลิ้มทองกุลได้กล่าวต่อศาลในวันนั้นน่าสนใจเป็นสาระที่นักข่าวนักสื่อสารมวลชนควรจะได้ศึกษาตระหนักและจดจำไว้เพราะนำมาสู่คำสั่งศาลแพ่งที่เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจากเดิมที่คุ้มครองไม่ให้นายสนธิวิจารณ์แทนไทยกลายเป็นห้ามพูดเฉพาะประเด็นบริษัท Mining Pro ลักไฟฟ้าเท่านั้นนายสนธิแถลงอะไรในศาลจึงนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงนำมาสู่ชัยชนะของสื่อมวลชนต่อสิทธิการนำเสนอข่าวการวิพากษ์วิจารณ์นายสนธิลิ้มทองกุลให้การต่อศาลว่าจำเลยขอประทานกราบเรียนต่อศาลว่าจำเลยเป็นลูกจ้างของบริษัทเอนิวซันจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตสื่อออนไลน์ในรายการสนธิทอล์กแม้จำเลยเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการดังกล่าวซึ่งเผยแพร่ในระบบออนไลน์แต่เจ้าของรายการหรือเจ้าของลิขสิทธิ์ในรายการสนธิทอล์กเป็นของบริษัทเอนิวซันจำกัดซึ่งบริษัทเอนิวซันจำกัดเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการเผยแพร่ทำซ้ำดัดแปลงได้ตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวจำเลยจึงไม่ใช่ผู้มีอำนาจเผยแพร่ทำซ้ำหรือดัดแปลงใดๆในรายการสนธิทอล์กการที่ศาลได้มีคำสั่งห้ามมิให้จำเลยเผยแพร่รายการโทรทัศน์ออนไลน์สนธิทอล์กรวมทั้งให้จำเลยปิดกั้นมิให้บุคคลทั่วไปเข้าถึงคลิปรายการโทรทัศน์ข้อความและรูปภาพที่ละเมิดต่อโจทก์ทั้งหมดออกจากระบบคอมพิวเตอร์ทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆทุกช่องทางเป็นการชั่วคราวระหว่างพิจารณานั้นเป็นการออกคำสั่งโดยอาศัยข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องจำเลยไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสั่งนั้นได้เนื่องจากสิทธิ์ในการเผยแพร่ทำซ้ำดัดแปลงปิดกั้นหรือสิทธิ์ในการกระทำการใดๆในรายการสนธิทอล์กเป็นของบุคคลภายนอกซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีนี้สำหรับเรื่องสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนนายสนธิได้กล่าวบอกว่า จำเลยขอคัดค้านคำสั่งห้ามมิให้จำเลยพูดหรือแสดงข้อมูลใดๆจำเลยขอประทานกราบเรียนต่อศาลว่าจำเลยเป็นสื่อมวลชนมีหน้าที่รายงานเหตุการณ์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมทุกมิติเพื่อเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบเป็นเรื่องพื้นฐานในสังคมประชาธิปไตยที่สื่อมวลชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวต่างๆที่มีผลกระทบต่อบุคคลและสังคมเพื่อเสนอต่อสาธารณชนและรัฐบาลรับรู้จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์วิจารณ์แสดงข้อมูลเหตุผลประกอบโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อชี้นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมถือเป็นเรื่องปกติในสังคมที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยจำเลยขอกราบเรียนต่อศาลว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรองสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยไว้หลายประการจำเลยซึ่งมีฐานะเป็นพลเมืองเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนซึ่งในกรณีนี้ได้ถูกรับรองสิทธิและเสรีภาพไว้ในบทบัญญัติตามมาตรา สามสิบสี่ วรรคแรกว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความโดยวิธีอื่นการจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำมิได้บุคคลซึ่งประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนย่อมมีเสรีภาพในการเสนอข่าวสารหรือการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพจำเลยย่อมได้รับความคุ้มครองตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและมาตรา ห้า บัญญัติว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดบทบัญญัติของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้การที่ศาลได้มีคำสั่งห้ามมิให้จำเลยกระทำซ้ำหรือกระทำต่อไปเกี่ยวกับการพูดหรือแสดงข้อมูลใดๆตามเหตุตามที่โจทก์ร้องขอย่อมเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของจำเลยในการจะประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนได้อย่างเต็มที่และเป็นอิสระตามที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองไว้ตามมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า การจะจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่ถูกรับรองเอาไว้ในรัฐธรรมนูญดังกล่าวจำเป็นต้องมีการตรากฎหมายเฉพาะขึ้นตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เท่านั้นดังนั้นการที่ศาลได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไว้ระหว่างพิจารณาของศาลที่ออกตามคำร้องขอของโจทก์เพื่อจำกัดสิทธิ์ของจำเลยพิจารณาความแพ่งจึงเป็นคำสั่งที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญซึ่งใช้บังคับไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า ในการที่จะนำเสนอข่าวของจำเลยนั้นมิใช่กรณีที่ได้นำเสนอโดยไม่มีข้อมูลหลักฐานสนับสนุนเนื่องจากมีคำสั่งของศาลแพ่งคดีหมายเลขดำที่ ฟ ห้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินเป็นผู้คัดค้านที่หนึ่งร้องต่อศาลแพ่งตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีโจทก์ในคดีนี้ให้มีคำสั่งให้ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันซึ่งเป็นการจัดให้มีการเล่นการพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์อันเป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ส องพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาตรา สาม วงเล็บ สี่ ในท้ายที่สุดศาลแพ่งก็มีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ของโจทก์หลายรายการ ซึ่งมีทั้งรถยนต์หรูป้ายทะเบียนเลขสวยที่ได้จากการประมูลในราคาสูงเงินฝากในธนาคารและและทรัพย์ดิจิทัลในบัญชีซื้อขายดิจิทัลรายละเอียดปรากฏตามคำสั่งของศาลแพ่งคดีหมายเลขดำที่ ฟ ห้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีหมายเลขแดงที่ เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับลงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เอกสารท้ายคำร้องฉบับนี้การที่จำเลยซึ่งเป็นสื่อมวลชนมีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่จะสามารถตั้งคำถามถึงเหตุการณ์และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นดังกล่าวทั้งยังมีข้อมูลที่คณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินร้องต่อศาลแพ่งตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นคำสั่งของศาลแพ่งอันเป็นข้อมูลที่บุคคลทั่วไปตรวจสอบได้จำเลยสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินรายการและนำไปเผยแพร่ให้แก่ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ซึ่งจำเลยสามารถตั้งคำถามวิจารณ์โดยสุจริตได้นั้นย่อมเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่สื่อมวลชนพึงกระทำได้อีกทั้งเรื่องดังกล่าวยังเป็นเรื่องสาธารณะที่ถูกเผยแพร่ทั่วไปอยู่ก่อนแล้วการกระทำของจำเลยจึงไม่ได้เป็นการละเมิดต่อโจทก์ดังนั้นการที่ศาลได้มีคำสั่งห้ามมิให้จำเลยพูดหรือแสดงข้อมูลใดๆจึงเป็นคำสั่งที่ทำให้จำเลยได้รับความเสียหายต่อวิชาชีพของจำเลยในฐานะสื่อมวลชนเนื่องจากคำสั่งดังกล่าวทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าโจทก์นำเสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงทั้งที่ความจริงแล้วโจทก์นำเสนอข่าวโดยอาศัยข้อมูลจากคำสั่งของศาลแพ่งตามเอกสารท้ายคำร้องฉบับนี้จำเลยประกอบอาชีพสื่อมวลชนมาอย่างยาวนานความน่าเชื่อถือของจำเลยในการนำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆให้กับประชาชนทั่วไปจึงเป็นสิ่งสำคัญคำสั่งดังกล่าวจึงส่งผลกระทบต่อทางทำมาหาได้และชื่อเสียงของจำเลยอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของจำเลยที่มุ่งประสงค์นำเสนอความจริงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายเพื่อจรรโลงสังคมและเพื่อประโยชน์ของสาธารณะด้วยเหตุดังกล่าวที่ได้ประทานกราบเรียนต่อศาลข้างต้นขอศาลได้โปรดไต่สวนคำร้องฉบับนี้และมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในระหว่างพิจารณาต่อไปด้วยเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมขอศาลได้โปรดอนุญาตควรมิควรแล้วแต่จะโปรดและนี่จึงเป็นบันทึกการต่อสู้แห่งเสรีภาพสื่ออิสรภาพทางความคิดอย่างแท้จริงตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ด้านสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติได้ประชุมเรื่องนี้และที่ประชุมแสดงความกังวลต่อกรณีมีความพยายามใช้กระบวนการทางกฎหมายมาแทรกแซงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนโดยเห็นว่ารัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองเสรีภาพในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนอยู่แล้วนายตุลสิริกุลพิพัฒน์สื่อมวลชนอาวุโสกรรมการสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติกล่าวว่าตลอดชีวิตการทำหน้าที่สื่อมวลชนเคยถูกฟ้องร้องหลายคดีนับไม่ถ้วนเป็นความพยายามที่จะใช้กฎหมายปิดปากสื่อมวลชนไม่ให้พูดไม่ให้เสนอข่าวเรื่องนั้นๆโดยถูกร้องในคดีหมิ่นประมาทซึ่งตนก็ไปขึ้นศาลทุกครั้งไปต่อสู้ในศาลทุกที่ทั่วประเทศและไม่มีคดีไหนที่แพ้เลยแม้แต่คดีเดียวเพราะตนจะกล่าวในศาลเสมอว่าสิ่งที่สื่อมวลชนทำนั้นเป็นวิชาชีพสื่อมวลชนและเป็นอิสระตามที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองไว้ตามมาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเสรีภาพการแสดงออกได้รับความคุ้มครองไว้ ในกฎหมายสูงสุดอย่างรัฐธรรมนูญ หากเราเสนอข่าวผิดพลาดหรือไม่ถูกใจ เรายินดีให้เขามาเสนอข่าวได้เช่นกัน เราพร้อมเปิดพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นกับทุกฝ่าย หรือใช้สื่อเราเพื่อนำเสนอเรื่องราวของเขาเช่นกัน ไม่ปิดกั้นการแสดงออก เพราะเราเป็นสื่อที่เสนอข่าวเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเกี่ยวข้องกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการส่วนตัวเลย การไม่ออกมาชี้แจง ไม่แถลงข้อเท็จจริง กลับใช้กฎหมายเพื่อดำเนินการเอาผิดทันที เป็นเจตนาเพื่อปิดปาก ปกปิดเรื่องราวของตนเองเท่านั้น ตนแถลงกับศาลอย่างนี้ จึงชนะทุกศาลทุกคดี สืบจากข่าวรายงาน